ออกรถกับโฟกัสง่ายนิดเดียวค่ะพี่
ผมทำงานบริษัท รู้สึก ชอบรถคันนี้ แล้วก็ซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำสามารถออกรถได้เลยครับ
ประทับใจที่นี่ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากบริการดีมากค่ะ
อาชีพค้าขายค่ะ ที่มาออกรถโฟกัสไม่คิดว่าจะง่ายขนาดนี้ คือเอกสารก็ไม่ยุ่งยากง่ายมาก
รถโฟกัสนะครับ บริการดีครับเป็นกันเองแล้วออกง่ายครับ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยครับ
บริการดีค่ะ รถสวยๆเยอะค่ะ
เราก็โอเคเพราะว่าเขา ก็บริการดีแล้วก็เร็ว
เร็ว ทันใจทันใช้เลย
ไม่กี่วันเลย
ลูกค้าท่านใดที่สนใจแต่อายุงานน้อยนะคะ ก็ดูไว้เป็นตัวอย่างค่ะว่าออกรถได้จริงๆพี่พรไม่ได้เห็นรถจริงๆเลยนะคะ เห็นแค่รูปที่ยุ้ยส่งให้แล้วเขาบอกว่าพี่พรเนี่ยมั่นใจมากๆในรถของรถโฟกัสใช่ไหมคะ
พ่อสมานนะครับ อาชีพเกษตรกรใช่ไหมครับพ่อทำนาใช่ไหมครับ แล้วมาออกรถที่รถโฟกัสนะครับ เราย้ำเลยนะครับ ออกได้ทุกอาชีพจริงๆนะครับ
ซื้อรถที่โฟกัสนะคะ ซื้อคนเดียวค่ะไม่ต้องค้ำเลยค่ะ แล้วก็ได้ส่วนลดด้วยสามหมื่นค่ะ
พนักงานรัฐวิสาหกิจออกรถฟรีดาวน์ไม่ใช้เงินสักบาทเลยค่ะ
โปรช่วยดาว
ครับผมสูงถึงสามหมื่นเลยเนาะ
สามหมื่นสามหมื่น
รับ รับเต็มเลยครับรับเต็มสามหมื่นเลยนะครับ
พนักงานโรงงานนะคะ ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำค่ะรับโปรโมชั่นช่วยดาวสามหมื่นบาท
พนักงานบริษัท รับโปรโมชั่นช่วยดาวสามหมื่นบาทค่ะ
รับเหมาตัดผ้าได้รับโปรโมชั่นช่วยดาวสามหมื่นค่ะ
ออกคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำได้เงินช่วยต้องสามหมื่นค่ะ
ข้าราชการได้โปรช่วยดาวสามหมื่นบาท
เป็นพนักงานบริษัทเงินช่วยดาวสูงสุด สามหมื่น บาท
น้องนุชนะครับอายุ ยี่สิบ ปีหมาดๆเลยใช่ไหมครับ แล้วก็ได้รถดังฝันนะครับผมวันนี้เรามาถึงที่บ้านลูกค้าเลย เรามาส่งมอบรถให้กับลูกค้าที่นี่เลยนะครับ จัดส่งฟรีไม่มีค่าบริการนะครับที่รถโฟกัส ตรงข้ามโลตัสลพบุรีนะครับ
อยากอยากจะเชิญชวนทุกคนเลยนะคะที่ต้องการรถมือสองคุณภาพดีนะคะ เนี่ยดูแลดีมากเลยค่ะช่วยเหลือทุกอย่างด้านเอกสารด้านอะไรทุกอย่างเลยนะคะให้เชิญมาที่โฟกัสรถยนต์นี้นะคะ
ครับผม
ออกรถกับโฟกัส ง่ายนิดเดียว
เอกสารไม่ยุ่งยากซื้อคนเดียวไม่ใช่คนค้ำอนุมัติไวภายในสามชั่วโมงเดลิเวอรี่ส่งฟรีถึงบ้าน เงื่อนไขเป็นไปตามข้อตกลงของบริษัทและธนาคารกำหนด